วันนี้ไอจะมาชวนทุกคนมารับประทานบราวนี่กันนะครับผม ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นี่คือบราวนี่จากร้าน Sense Delivery นะครับ เป็นร้านของน้องสาวผมเองเอามาให้เมื่อเช้านี้ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลย กล่องน่ารักมากเลย ปึ๊บ ฟึบ โอ้โห เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชม แบ่งให้มาแบบนี้เลย เป็นบราวนี่สุขภาพด้วย ในนี้ก็จะมีธัญพืชต่างๆ น่ารับประทานมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันแม่พอดีก็ถือโอกาสนี้เอาบราวนี่ให้คุณแม่กินไปด้วยเลย ถือว่าเราได้ของฟรีมา แล้วก็ให้ ให้คุณแม่กินเป็นของขวัญวันแม่นะทุกๆคน กิน อือหืออร่อย
อร่อยค่ะ
<laughs>
เอาแม่ป้อนลูกนะคะ
อ๋อ
อืม
เฮ้ย อร่อยว่ะ ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
อร่อย
เฮ้ย ดีเลยนะ เฮ้ย อร่อยยายอีท ให้ยายอีทรีวิวอ่ะ เฮ้ย อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ ไม่แพงนะคะ กล่องหนึ่งเท่าไหร่คะ
<laughs> ลืมถามราคา
ราคาคุยกันได้ค่ะ สนใจจะติดต่อที่ไหนคะ
ก็เบอร์อยู่หน้ากล่อง
เนี่ยเบอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่
สนใจติดต่อได้นะคะ
เบอร์กลับหัว
อ้าว
<laughs>
ไม่กลับคุณ
ก็คุณทำอย่างนี้อ่ะ นี่คุณทำอย่างนี้มันก็กลับหัวนี่ไง
ก็นี่ไง ก็นี่ไงคุณ
ต้องหันทางนี้ อื้อหือ เนื้อบราวนี่นุ่มมากครับทุกท่าน แล้วใส่อัลมอนด์ยังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้น่าจะเป็นแมคคาเดเมียนะ อืมแล้วก็โรยเม็ดช็อกโกแลตด้วยนะครับ โอเคครับทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ของขวัญคุณแม่นะครับ ก็สั่งร้าน Sense Delivery เนี่ยนะครับ เป็นบราวนี่ เต็มไปด้วยธัญพืชนะครับผมแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับไปให้คุณแม่ทานได้ หรือหลังจากวันแม่เนี่ยก็สามารถสั่งไปรับประทานเองที่บ้านก็ได้นะครับบอกทริปแบบนี้นะครับใครที่เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านขนมนะครับ คุณสั่งร้านนี้นะครับไปเป็น option ให้กับลูกค้าได้ทานในร้านของคุณเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลย ไม่ว่าคุณจะเปิด location ที่ไหนนะครับ จะเป็นแบบว่า เหมือนตั้งแคมป์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดเป็นในร้านก็ได้นะครับ เป็น coffee shop อะไรพวกนี้ได้หมดเลย โหรสชาติดีเลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านของน้องสาวผมนะครับ Send Delivery นะครับ ใครที่อยากทานนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใน Facebook ด้านล่างนี้แล้วก็โทรไปสั่งได้เลยนะครับแม่แม่ค้าก็สวยด้วยนะฮะ บอกแค่นี้นะฮะระวังจะติดใจละนะครับ โอเคแล้วครั้งหน้านะผมจะมารีวิวเรื่องอะไรนะครับสำหรับสินค้าบริการฝากติดตามกันได้นะฮะหวังว่าจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยในการตัดสินใจซื้อสินค้าบริการนั้นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ